Universal Studio. That's right. ว้ายเสียวแทน อืม นุ่มมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้านัมบะ ข้างนอก castle สวยเกินไปไหม รถไฟฮารุกะ Hello Kitty ของเรา ว้าว ฮัลโหล นี่ค่ะเรากำลังจะไปที่พักที่ Osaka วันนี้ day ที่เท่าไหร่แล้วอะ Day four ว้าว สวยมาก เราเดินออกมาจากที่พักคือใกล้ย่านมากนะแม่ นี่เพราะว่ากูริโกะใหญ่คืออยู่ตรงนี้เลย ไหม อืม นุ่มมาก อืมมันใช่อืมเชฟเคสมาก เราก็มารอต่อคิว
ปูร้านดังค่ะทุกคนร้านอะไรไม่รู้แต่ร้านดัง
ซื้อปูร้านดัง ใช่ เนี่ย คือปูอยู่ตรงนี้เลย อร่อยมาก เมื่อกี้เพิ่งลองกระเป๋าไปแล้วก็บอกว่าบอกพนักงานว่าอะไรนะคะ
This color
<laughs>
แล้วก็ไปเลย
ไปเลย ได้เลย
มันมันเพิ่งเข้ามาไม่ถึงหนึ่งนาที
ใช่ ใช่ เป็นการตัดสินใจที่ไวมากค่ะ สวยมากทุกคน น้องดิวก็คือโดน โดนอันนี้ มาแล้วค่ะ Happy Girl นี่คือ list ที่อยากได้ใช่ ไหม
Turn right.
ใช่ค่ะ ราคาดีมากค่ะที่ญี่ปุ่น
เออ มาช็อปกันได้ค่ะ เรากำลังจะขึ้นเรือกันค่ะ Jingle Bell นี่เรือที่เราจะขึ้นทุกคน แล้ววันนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วอ่ะเมื่อวานเรามาเราคนเยอะมาก วันนี้เราก็เลยมาตอนเช้ามากินซูชิเลยค่ะ ฮัลโหลดีน่า <laughs> อ๋อ สั่งไปแล้ว โอ้ what is this?
อันนี้เป็นครับ
อ๋อเป็น crab โอเค
โรเทมปุระอร่อยมาก
อืม
กุ้งกุ้งดีมากเลยอ่ะ
มีอะไรอร่อยอีกไหมน่า
ยังไม่ได้ชิมอย่างอื่นเลยอ่ะ
ทำทูน่า อืม จัดไปค่ะ อืม เป็นไงคะ กินแล้วไม่กิน เย้ได้มาแล้ว ว้า
ไอ้น้ำซุปซีฟู้ด
ว ยาว อร่อยไหม ชอบเมนูไหนสุดคะซูชิ
แซลมอน
แซลมอนอืมร้านนี้กับร้านก่อนหน้าที่เราไปทานต่างกันยังไงอะ
แซลมอนร้านก่อนมันจะหนานุ่มแต่แซลมอนร้านเนี้ยสด
อ่าอืมอืมอืม สดใช่ไหมอืมโอเคนี่คือ
อ่าอยู่ที่ห้องหมดเลยอ่ะ
ราคาค่ะ ราคาดีมากเย
หน้าหนูแห้งไงหนูไม่ได้ทาครีม
วันนี้เรากำลัง้จะไปปราสาทโอซาก้านะคะ
ปราสาทโอซาก้าอยากถ่าย fit check ของทุกคนอ่ะ
อ่ะ fit check fit check
fit check fit check นี่ เต้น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 
โอเค
วิวตรงข้างนอก castle สวยเกินไปไหม โอ้เหมือนภาพวาดเลยค่ะ สวยมากค่ะ แล้วอันนี้คือปราสาท castle ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงนี้ ว้าแต่ท้องฟ้าสวยมากค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่ Osaka Castle
ค่ะใช่ Osaka Castle แล้วว้าวและข้างหลังเราเป็นอะไรคะตีน่า
เป็นทางแคปซูล
Time Capsule อันนี้คือ Time Capsule และ Castle อยู่ตรงนั้น
ป้าเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะ
โอเค เราอยู่นัมบะแล้ว ว้าว Krispy Kreme Donut ที่เป็น Holiday Set ค่ะ กล่องน่ารักมาก น่ารักมาก so cute ตาค่ะ อืมอืมอร่อยอืมไส้ดีมาก อืม
มากให้พี่ดิว
อร่อยมีความเป็นคาราเมลเรามาถึงแล้วค่ะศาลเจ้านัมบะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ศาลเจ้านัมบะ
ศาลเจ้านัมบะค่ะ คือเยอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้
มันใหญ่มาก
ขึ้นไปไหว้
คือสิงโต
ใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่หัวมังกรปะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ
ใหญ่มาก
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 ทีน่าบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องพนมมือแล้วก็ตบมือสองทีใช่ไหมคะ แล้วก็ไหว้
ไม่แน่ใจว่าสามทีหรือเปล่าเออ
เออเราไม่แน่ใจ โอเค
โอเคปะบาย
นี่ดูเรานั่งนี้
อันนี้เหมือนน่าจะอยู่ย่านโดโทบุรีปะ
อืม
ใกล้ๆกันอืมนัมบะกับโดโทบุรีเนาะ
อืม ว้าว น่าทานมาก
เป็นหมูไม่ทาน
น่าอีสุดๆนี่
เป็น
ว้าว น่าทานมาก ไหนแม่
อร่อยจริง อร่อยจริง
ไหนอร่อยเหรอ
อร่อย
ว้าว อือหือ ดิวเป็นไง
อืม อร่อย
อร่อย เป็นไงคะน่า อร่อยโยซามาด้วยค่ะ ว้าว เดี๋ยวมาชิมกัน อืมอร่อยมาก อันนี้เป็น Hokkaido milk and strawberry mixed together. Wow, this is what I die for. Christmas market ที่อุเมดะค่ะ The sun is shining, the sun is shining down on us. ありがとうございます Dreaming girl. <gasps> Oh my goodness. That's so pretty. Christmas Market แล้วค่ะ แล้วดิวกับดีน่ากำลังต่อคิวซื้ออะไรคะ
วาฟเฟิลค่ะ
Waffle vibe ดีมากเลยอะ
ก็คือโดน โดนอันนี้ตกก่อนเลย
ก็คือหนาวมากตอนนี้เออหนาวมาก
หนาวมาก
อุ้ยน่ากินมาก เออ นี่ได้แล้ว เออ ร้านนี้นะคะ ว้าว ฮัลโหล ตอนนี้นะ Universal Studio
Osaka
That's right. ดูลุคของเรานะคะ แบบน้องก็คือ
หนาวมากลมแรงมาก
ใช่อะแต่ว่าดีน่าคือแต่งตัวน่ารักมาก คือเราแต่งตัวกันมาคนละแนวเลย
จริงอันนี้เป็นแนวอุ่นมิชลิน
นี่ก็คือแบบว่าขนฟูฟ่อง ใช่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เย้ ลมแรงมาก อากาศแบบเย็นมากนะ เอาดีๆ เดี๋ยวเราไปต่อคิวเล่นอันไหนก่อนดิวมาแล้วค่ะ Universal Wow and that's Christmas tree over there.
の魔術に対する防衛術の教室へ進んで。
メテオル必要の部屋でハーマイオニーが待ってるから。
เราเพิ่งไปเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วก็คือหิวมาก จะบอกว่าเครื่องเล่นดีเนาะแบบทำดีมาก
แล้วคือแบบมันแบบหมุนหมุนใช่ไหมมันแบบเวลาแล้วก็รู้สึกว่า
เออมันหมุนหมุนแล้วแล้วเราแบบว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยไงก็เลยรู้สึกว่า oh my god got dizzy เลยต้องมาเติมพลังแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านของ
ฮอกวอตส์ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า
Hogwarts ใช่แต่ว่าดูสิอ้าวสวยมาก สั่งเป็นเมนู pork ribs ค่ะ Ooh, that looks so yummy ไว้แบบนี้เลย so cozy. Oh my god. And chocolate. คิวซื้อป๊อปคอร์นร้านนี้ค่ะน่ารักมาก คือหิวมาก หลังจากที่เมื่อกี้กินแฮร์รี่พอตเตอร์เราก็อยากทานของหวานค่ะ เราก็มาต่อทานอะไรนิวป๊อปคอร์นเพราะว่าเดินไปแล้วกลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
แล้วคือตรงนี้เป็นคิวที่น้อยที่สุดละเท่าที่เห็น
อันนี้เป็นแบบมินเนี่ยน
หิวอ่ะ
ใช่ เวลาเราไปดิสนีย์หรือไป Universal คือต้องกินป๊อปคอร์นจริงๆ
ได้กินแล้วหิว
มันแบบ มันใช่มันเข้ากับ
มันได้
feeling ใช่ เย้ <laughs> ป๊อปคอร์น yummy flavor อะไรคะ
คาราเมลค่ะ
อ๋อ คาราเมล อืม อืม อร่อย เหมือนเติมพลังอ่ะไป
แบบเจอกัน
น่ารัก ยืนรอต่อคิวเข้า Happy Minion นะคะ นี่เมืองมินเนี่ยนเนาะ เป็นไงคะซาลาเปามินเนี่ยน เป็นไง ดีไหม
ร้อนมาก
ไส้อะไรอ่ะ
แค่แคทชิมบัน
อ๋อ โอเคมาอยู่ที่ Nintendo แล้ว ไหนนีน่าทำสิ อ๋อ so cute. Wow, almost there. เราใส่หมวกแล้วทุกคนพร้อมเข้าในที่สุด
ทุกคนหมวกมันตลกมาก
เออ
ทำไม
หมวกมันตลกจริงๆ
หัวฉันใหญ่ไปหรือเปล่า
ใช่ไหม
เอาดี
นี่เธอปรับได้นะ
เฮ้ยมันซูมออกได้ด้วยพี่ดิว อุ้ยดิวดีน่าอันนี้สวย ดิวดีน่าหันมา ว้าว นี่เราสั่ง New York style pizza Oh that looks so good. โอ้อันนี้เป็นหน้า pepperoni pizza โอเค แล้วอันนี้หน้าอะไรคะ
Roasted chicken.
Roasted chicken. ไหนขอดูหน่อยสิพวงกุญแจ โอ้ keychain โอ้ยน่ารักมาก ไหนดิวมาแล้ว <laughs> so cute น่ารักอ่ะ เราส่งน้องเข้าไปเล่นเอ่อ roller coaster ride ดิวมันชื่อว่าอะไรอ่ะ Hollywood Dream โอเค ส่วน Dream ก็จะนั่งรอเพราะว่าไม่ไหว
อุ้ยพี่ดีไม่ เล่นหรอ
Good luck นะคะ Bye.
เดี๋ยวมาดูกันว่าลงมาจะอ้วกไหม
ว้าว ว้ายเสียวแทน ว้าว ค่ะ ว้าว สนุกมาก
ดี
ไม่ได้นั่ง
ดีน่า ดีน่าคะ
So much fun, right? <laughs> Are you guys cold?
Yeah, so
It was
So
so cold. หนาว มาก
very very cold.
เมื่อกี้ขึ้นไปเป็นยังไงบ้าง
ดูนี่ ดูนี่
สนุกมากแต่ว่าแบบหนาว
อ่ะว้า ว ว้ายไหนไหนไหนอ้า
ไม่เห็นบังอ่ะ เออ
นี่อ้า Universal ว้าวน้องก็ได้กินสมใจ มันคืออะไรคะทีน่า อ๋อ เหรียญสิบชีสยืด ยืดจริง